บ่รอให้มือเหมือดดอกสิเก็บเงินก่อน กลับบ้างไปว่าหัน เอามาขามอีกร้อยหนึง เพิ่มอีกร้อยหนึงเสมอมาขามเอาเป็นสามเด้อ เอา เข้าใจแล้ว มาเบรกขึ้นมาขามอยู่นี่ มันมันขามอยู่แล้วล่ะ คนละคนป้าคุณแล้ว มันยังมาขาม มันยังมาขามไปไปแม่มันเรียนแล้วไหนวะเนี่ย เอาเลยมาขามข้อนี่ มาขามที่ไหนอยู่นี่
เอออย่าว่าจุดสอง
มันเดี๋ยวมาขามมาต้องเก็บ
เอาขามเอาขึ้นมา
นี่ว่าท่านแจ้งบอกมันแล้วสุดเลย เอาสู้ไปไปไกลไป
แม่ยังมาใส่เลยกู
ไปบนหัว แตกลงไปแตกแล้วม้วนลงแล้วแตกม้วนแล้วแตกม้วนแล้ว แตกม้วนแล้วไปม้วนไปม้วนแล้ว ไฟแรงหัวซ้ำซ้ำหวัง
เอ้ยไล่ขวนครับ ของน้องเอ้ยกบ กลางน้องกลางน้องว่ากันหน่อยนึง
มันไกลไปไกลครับเดี๋ยวเดินมันหลายหนองเนี่ย เอาไปเลย โอ้ยแข้งขามไป โอ้ยหยดลงเลยปะ
มาถึงบางนั้น
โอ้ยหยดลงเลย
นี่เด้มาถึงบางวัน
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ยังเสียคือเร็วๆแต่นะ ไปไปมา โอ้ขามแล้วสนี่แรงขามแล้ว
โอ้
สนี่มันแรงขามแล้ว
สบายแล้วสบายแล้ว
สบายใจเลยโอ้ยมันแรงจริงๆขามน้องจะแท้ไป
แล้วแล้ว
เอาดิ ขามน้อง
เอาดิไปทำเอาสองสามคน
อะไรกันไปเนี่ยอะไรกันไปเนี่ย
บอกว่ากันบ่จูจะว่าในความยาวในกันนี่นะ
เอาร้อยหนึ่ง
สองสอง
ขึ้นมาใส่เครื่อง
เอาบางนี่สิ เอาสองร้อย
บ่ต้องอยู่ดอกแม่มันคู่กันหน่อยกว่านี้มันต่างน้อง ไปแล้ว บ่อยากเอาผู้เฒ่า
บอกให้มันได้กับพ่อแล้ว
ไม่ได้มาจูดน้ำกันอีก
ไปละคนละน้องจะแทงหมดละ โอ้ยเดี๋ยวออกจากห้านแล้วเรียบร้อยเลย ไป
ไป
แตกแล้ว อย่างนี้วะ อย่างวะ โชคดี ครับ มาเด้อ มาเลย
สามร้อย บ่ดอก
ไป ไปไหลแล้วไป ไป ไป ไป
สุดแล้วสุดแล้ว
ไป
แล้วมันมือละไปใช้แล้วมันมือแล้วนั่นน่ะ
ไปเนาะมันบ่ได้ขึ้นมาหรอก